สวัสดีครับ มาติดตามการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างในช่วงบ่าย วันเสาร์ที่ แปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในช่วงบ่ายนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง มีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรง อุณหภูมิลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบห้าถึงสิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศ เจ็ด วันข้างหน้า ช่วงวันที่ แปดถึงเก้า กุมภาพันธ์ มีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรง และอุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบสี่ถึงสิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ลมทิศตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง และช่วงวันที่ สิบถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์ มีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า และอุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบหกถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมทิศตะวันออกความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง รวมทั้งระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจเกิดขึ้น เนื่องจากอากาศแห้ง และลมแรงไว้ด้วย สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน